ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านอยู่กับช่องนายครับผมและในคลิปนี้ครับผม ผมได้รับข่าวสารว่า ในวันนี้นะในตอนกลางคืนซอมบี้จะมาบุกบ้านนะ และคนในหมู่บ้านก็หายไปหมดเลยอ่ะ จำคราวที่แล้วได้ไหม คราวที่แล้วที่ย้อนไปจักรวาลนั้นใช่ไหม ใช่ คามานบอสหมดแล้วอ่ะมันว้าไปไม่ได้ โอ้โหฉันไปดูก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย อ้าว สวัสดีครับผมหัวหน้าบ้าน สวัสดีเนอะ พอดีอ้วนนะฟังขายปราสาท ฟรีเดอร์นะพอดีแบบว่าอ้วนนะจะแบบว่าปราสาทนี้ไม่ได้ใช้ก็เลยฟรีเลยอ๋อได้ครับผมขอซื้อปราสาทนี้ในราคา0 บาทฟรี ได้เลยเนอะ คนดูครับนี่ตอนมืดแล้วครับผม นะ ใช่มันใกล้มาแล้วใกล้มาแล้วนี่รุ่นน้อง3คนนะ นะเดี๋ยวให้ผมเป็นไรด้วยล่ะนะ นะเดี๋ยว นะ เปิบ เฮ้ย รุ่นน้องรีบจัดการไป โอ้ยสูสีขนาดนี้ฉันจัดการเองดีไหมเนี่ย โอเค เฮ้ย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  เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยรุ่นน้องจัดการรุ่นน้อง นูฟาจินธนู เฮ้ยฮึบฮึบฮึบฟันฟันเฮ้ยฟัน เออ เออเอาแล้วฮึบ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  ฮึบเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยหนูไปช่วยยิงธนูกันเลย เฮ้อเฮ้อเอาลูกน้องตายเลยลูกน้องตายหมดแล้วเฮ้อเฮ้อ เออเออเฮ้อฟันฟันฟัน ฟันฟันดาบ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 เฮ้อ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 โอ้ยมุมก็หาเลยเออโอ้ย ฟันดาบโอ้หนูไม่ช่วยยิงเลย ลูกธนูยิงไม่ได้ไม่มีลูกธนู อ่ะงั้นก็ถือลูกธนูเล่นๆไป มาเลย ย่าเฮ้อเฮ้อ ฮือ โอเค โอเค ตอนนี้นะเฮ้ย นะเดี๋ยว ตอนนี้ผมนะ จะไปหยิบเงินในบ้านผมหน่อย ว่ายังมีเงินเหลืออยู่หรือเปล่า นะว่ายังมีเงินเหลือหรือเปล่าดูสิ เอ๊ะ จะดูในก่อนนี้หน่อยสิ ประมาณนี้แล้วกัน คนขายปราสาทครับผมขอซื้อปราสาทเพชรนี้ครับ ดอลลาร์ดอลลาร์ ราคา1 ล้านได้เลย อ่ะนี่ผมแถมอีก20,000โอเค คืนต่อไปมันมาแล้ว ใช่โนบมันมาแล้ว นะ แต่ดูก่อนนะว่ามีซอมบี้หรือเปล่า เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ อุ้ย เอาเลยเอาละฉัน กดนี่ เกือบไปฉัน เดี๋ยวโอเค เอานุซอมบี้มาแล้ว อ๋อธนูพันแล้วอ่ะเนาะเนาะลูกธนูไม่มีอ่ะ นูบซอมบี้มันเข้ามาในโรงเรียนแล้วเนี่ยฉันหนีซอมบี้อยู่ เอาแล้วไงซอมบี้มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยกอแลม ช่วยด้วย เฮ้ยโอ้ เฮ้อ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 ฟัน เนี่ยผมก็ดูผมฟันซอมบี้ เดี๋ยวผมขอล่อมันไปที่ปราสาทก่อน ก็เริ่ม ช่วยผมด้วย โอเค จัดการ เยอะเลย นี่นะจัดการไปเยอะเลยโหย นะ นบหัวหน้าซอมบี้โอ้ย นบมีหัวหน้าซอมบี้มาโอ้ยกูลืมจัดการไปสิได้เลยได้เลยนบ เออก็เริ่มสู้สู้ ชุดเกราะเป็นไงบ้างเนี่ยโอ้ชุดเกราะจะพัน ก็เริ่มท่านนี้ แต่ ก็เริ่มมาแล้วโอ้ย มันไปทำอะไรตรงนั้นเนี่ย เฮ้ เย้กูเริ่ม3ตัวชนะแล้ว ชนะหัวหน้าซอมบี้ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ครับขอจบเพียงนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์สวัสดีครับ